จงยิ้มรับกับวันใหม่ กับการกลับมาอยู่กับลมหายใจที่สดชื่น รู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก รู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก รู้ลมหายใจเข้า ความสดชื่นเข้าสู่ร่างกาย เข้าสู่จิตใจ เติมพลังลงไป อย่างเต็มกำลัง หายใจออก ปลดปล่อยและผ่อนคลาย หายใจเข้าไป สดชื่น ผ่องใส สว่าง สะอาด สงบ หายใจออก เรารู้สึก ตื่นรู้ ตระหนักรู้ และรู้สึกขอบคุณ รู้สึก บอกรัก กับสรรพสิ่งทั้งหลาย รู้สึก บอกรักกับธรรมชาติ บอกรักกับดินฟ้าอากาศ บอกรักท้องฟ้า บอกรักสายลม บอกรักแสงแดด บอกรักต้นไม้ทุกๆต้น บอกรักทุกสรรพสิ่ง บอกรักบ้านของเรา บอกรัก รถของเรา บอกรักครอบครัวของเรา บอกรักผู้คน บอกรักโลกใบนี้ ฉันมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อยังประโยชน์แก่ตัวเองและผู้อื่น ฉันจะทำความดีในวันนี้ การรับผิดชอบของตัวฉันมีอะไรบ้าง เราตื่นรู้ที่จะทำอย่างกรุณา ไม่ว่าเราจะจับเสื้อผ้าของเรา เรารู้สึกขอบคุณ ที่เขารับใช้เรา เรารู้สึกขอบคุณด้วยความทนุถนอม เหมือนเขา มีชีวิต เรารู้สึกขอบคุณผ้าห่ม เรารู้สึกขอบคุณ สิ่งของเครื่องใช้ เรารู้สึกขอบคุณอาหารมื้อนี้ ที่ทำให้เรา ได้มีกำลัง เปรียบประหนึ่งว่า เข้ามาเป็นยา เป็นทิพโอสถเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตของเรา ให้มีกำลังทั้งกายทั้งใจและปัญญา ในการคิดในการกระทำในสิ่งต่างๆเรารู้สึกขอบคุณผู้คนที่อยู่โดยรอบเราเรารู้สึกขอบคุณการงาน รู้สึกขอบคุณสิ่งของเครื่องใช้ ขอบคุณการเงินที่เข้ามาอยู่เข้ามาอยู่ในชีวิตเราโดยตลอด ขอบคุณ คุณค่าต่างๆ การมองเห็นผู้อื่นว่ามีคุณค่า เขามีความดีเขามีความสามารถ ในความคิดของเราบางครั้งที่เคยตัดสินผู้คนว่าเขาเป็นคนไม่ดี ให้เราตระหนักรู้ว่า เราจะเข้าใจและเราคิดใหม่ เราเข้าใจเขา ว่าในบางครั้งเขาย่อมพลั้งเผลอในการกระทำในการพูด ที่มันแย่ๆลงมาก็ได้ เราเข้าใจเขา เราเติบโต เรามอง มองโลกอย่างความเข้าใจ มองโลกมองโลกอย่างด้วยความกรุณา มองหัวใจตัวเองที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตา เปี่ยมล้นไปด้วยความสุข ความปกติ ความผ่องใส วันนี้ เรามาตระหนักรู้ ไปด้วยกันนะคะ ขอให้เราตั้งปณิธานไว้ว่า เราก็จะใช้ความรัก ความเข้าใจ ให้กับตัวเอง ให้กับเหตุการณ์ ให้กับผู้คน ให้กับสรรพสิ่งในโลกใบนี้ ให้กับสถานการณ์ เราจะกระทำทุกอย่างลงไปอย่าง ฉันทะคือความพอใจ แม้ว่าในบางครั้ง มันมีสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรา และเราต้องทำ แต่เราไม่ชอบ ในเมื่อเรารู้ว่า เราต้องทำในสิ่งนี้ที่มันมาอยู่ตรงหน้าเราแล้วอะ เราก็จะกระทำ ด้วยความสุข ด้วยการปรับใจยืดหยุ่น เพื่อให้งานนี้มันจบสิ้นไป ด้วยใจของเราที่ตั้งใจทำดีแล้ว ค่ะ ขอให้ทุกๆท่านมีความสุข อยู่กับ ปาฏิหาริย์แห่งปัจจุบันขณะ ที่เราทั้งหลายมีอยู่กันแล้วทุกคนนะคะ ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ